เล่าให้มึงฟัง ฟังนะ แล้วช่วยเอาไปตัดเคลียร์ให้มันจบ วันที่กูตัดสินใจไปบวชเมื่อสองปีที่แล้ว กูตัดสินใจเดินทางไปวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี เพราะกูเนี่ย ปฏิบัติตามธรรมแล้วกูรู้สึกว่ากูต้องบวชแล้ว จนในที่สุดกูไปบวชตัดสินใจบวชเจ็ดวันในตลอดเจ็ดวันกูภาวนาไม่ได้นอนเลย เพราะกูมีความกังวลเรื่องอะไรกูมีความกังวลเรื่องหนี้สินที่ตัวเองเป็นอยู่ ก็คือล้มละลายกูมีความกังวลเรื่องนี้ วันที่เจ็ดวันที่หกคืนวันที่หกกูเลยตัดสินใจไปบอกกับครูจารย์โต้งซึ่งครูจารย์โต้งเป็นคนดูแลกูตอนที่ไปเป็นพระขาว กูเนี่ยเป็นพระขาวคนเดียวในวัดเพราะเป็นช่วงเข้าพรรษา สองปีที่แล้ว กูก็เลยตัดสินใจตอนกลางคืนเดินไปบอกครูจารย์โต้ง กูพูดกับครูไปไปไปถามครูจารย์โต้งที่วัดได้เลยว่ากูพูดเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ครูจารย์ครับ ครูจารย์โต้งเนี่ยกำลังจะสอนขานหน้ากับกูนะสอนท่อง กูก็เลยบอกกับครูจารย์ครับครูจารย์ครับผมมีเรื่องจะบอกผมคงบวชไม่ได้แล้วท่านก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนท่านจะพูดคำก่อนกูจะพูดคำนี้ท่านพูดว่าไงไหมเบียร์ท่านพูดกับกูก่อนเลยนะ เบียร์ อย่าสึกนะหมายถึงสึกหน้ากันนะ อย่าสึกนะอายเขานะสึกกลางพรรษาสึกตอนระหว่างบวชนาคยังไม่ได้บวชพระมันอายชาวบ้านเขา พูดกับกูก่อนคำนี้เลย กูก็เลยพูดว่าครูจารย์ครับ ตอนนั้นก็เป็นครูบาอยู่ยังไม่เป็นครูจารย์ครูบาครับผมว่าณตอนณตอนนั้นผมคิดว่าผมคงต้องสึกแล้วล่ะครับท่านก็บอกอ้าวทำไมล่ะเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี้ยท่านก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะ ครูก็เลยพูดว่าครูครูบาครับ ผมเป็นหนี้ ท่านก็ถามว่าเป็นหนี้อะไรกูก็บอกว่าผมมีคดีในการที่โดนยึดบ้านจากธนาคาร ท่านก็ถามว่าเออมันเท่าไหร่อาจารย์ก็ตอบยอดไปว่าเท่าไหร่ แล้วท่านก็บอกว่าแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงมันบวชได้นะครูบาครูจาครูบาครูบาท่านก็พูดว่ามันบวชได้นะ เออมันสามารถบวชได้มันคดีมันสิ้นสุดแล้วใช่ไหมบอกคดีมันสิ้นสุดแล้วครับ บวชได้นะไม่ได้เป็นอะไรเลยมันไม่ใช่คดีอาญามันไม่ใช่คดี ประวัติอาชญากรรมเพราะตรวจประวัติเนี่ยมันไม่เจอประวัติอาชญากรรม มันเป็นคดีแพ่ง สามารถบวชได้ตามธรรมวินัย กูก็มาน่าตะขิดตะขวงใจท่านก็บอกว่าได้บอกว่าอาจารย์ก็บอกว่าแต่มหาเถรสมาคมเขาประกาศแล้วครับว่าคนที่ต้องคดีอาญาไม่สามารถบวชได้ครูจ้าบอกว่าเออครูบาเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอเออนี่ครูบาไม่แน่ใจแต่เช็คประวัติอาชญากรรมแล้วเนี่ยเบียร์สามารถบวชได้นะซึ่งณเวลานั้นถ้ากูไม่มีมโน มโนกรรมคือคุณธรรมจริยธรรมในใจกูไม่มี กูจะหลบบวชไม่มีใครสามารถจับกูได้ เพราะอะไรก็ไม่มีใครรู้จักกูใครจะรู้กูสามารถบวชได้ถึงเวลาพ้นล้มละลายกูก็ไปปลดได้เลยจบง่ายไหมง่ายกูบวชได้ตามความปรารถนาตามความพอใจของตนเองทำไมกูจะทำไม่ได้ในเวลานั้นเพราะเขาเอาบัตรประชาชนกูไปตรวจสอบแล้วมันไม่ขึ้นประวัติอะไร กูจึงบวชนาคแล้วเรียนรอรอซ้อมนาคและรอบวชได้เลยตามวันหลวงพ่อกำหนดคือหลังออกพรรษาในปีนั้น กูก็พูดถ้าได้ฟังว่าผมล้มละลายครับ ผมไม่สามารถบวชได้มันค้างคาในใจผมยังเป็นหนี้สินอยู่ แต่อีกสามปีเนี่ยผมจะพ้นจากล้มละลายหลังจากนั้นสามปีผมจะมาบวช แล้วท่านก็ให้ โอวาทธรรมกูข้อหนึ่งว่าเบียร์ เราเป็นหนี้เขาเราต้องใช้หนี้เขาถึงจะบริสุทธิ์ยุติธรรม เข้าใจว่าสิ่งที่เบียร์พูดเนี่ยคือ รอปลดล้มละลายเนี่ยมันก็ชอบโดยกฎหมายแต่มันไม่ชอบโดยธรรม กูฟังคำนั้นท่านกูตัดสินใจเลยว่านับจากวันนั้นกูต้องใช้หนี้เขาไม่รอให้พ้นคดีไปเฉยๆนั่นคือเจตจำนงแรกที่กูต้องหาเงินใช้หนี้เพื่อให้ตัวเองกลับมาบวชให้ได้ วันรุ่งกูก็เลยคุยกับครูจารย์โต้งว่า ครูบาครับ ผมจะขอกลับวันพรุ่งนี้เช้าเลยท่านก็เลยบอกว่าไปลาหลวงพ่อก่อนวัดป่าเนี่ยเวลาจะเดินจะเข้าจะออกเนี่ยบอกหลวงพ่อไว้ก่อนไม่ใช่จู่ๆหายไปเฉยๆแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะกลับมาบวชอีกมันจะเข้าหน้ากันไม่ติดนะครูบาอาจารย์ควรจะไปแก่การลาท่านก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นบิณฑบาตอาจารย์ก็ไปรับบาตรตามปกติอาจารย์ไม่ได้เป็นคนบิณฑบาตไม่ถือไปรอรับอาหาร แล้วก็หลังฉันเดินเข้าไปกราบหลวงพ่ออินทวาย ก็ไปเล่าทั้งหมดให้ท่านฟังต่อหน้า อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายูง นั่งคุยกันหลวงพ่ออาจารย์แล้วก็อดีตรองผู้อำนวยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายูงนั่งคุยกันเรื่องล้มละลาย ต่อหน้าหลวงพ่อเล่าให้ท่านฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคุยกันอยู่เป็นชั่วโมง ท่านก็ให้กำลังใจถามไถ่นู่นนี่นั่นอะไรยังไงจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอะไรยังไงปฏิบัติยังไงคุยกันอยู่เป็นชั่วโมง สามคน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบีบขาหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อแล้วก็พูดไปอาจารย์ก็นั่งเล่าให้ท่านฟังไป พอเวลาอาจารย์ตัดสินใจหลวงพ่อรับทราบโอเคเบียร์ไปบุกไปไปเคลียร์ทางโลกอย่าไปทำอะไรผิดผิดพลาดพลาดอย่าไปซ้ำเติมตัวเองด้วยการไปขายยาเสพติดนะ ถ้าเขาพูดเตือนอาจารย์อย่างนี้อย่าไปทำอะไรมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายมันจะเป็นการซ้ำเติมตัวเองสุดท้ายจะบวชจะไม่ได้บวชเด้อ อย่าลืมอย่าทิ้งธรรมะนะปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องการที่จะมานั่งสอนธรรมะเลย จนวันหนึ่งก็ออกมาก็มาเริ่มสอนธรรมะ อาจารย์ก็ประจานความเลวความชั่วตัวเองมาตลอดแม้แต่การเป็นหนี้เป็นสินแม้แต่การว่าโดนโดนโดนอะไรนะ โดนยึดบ้านแล้วเหลือส่วนต่างในการเป็นหนี้เป็นสินเป็นคดีความที่โดนพิทักษ์ทรัพย์หรือโดนอายัดบัญชีไว้ อาจารย์จึงไม่มีบัญชีธนาคาร สุดท้าย เราเดินสู่การปฏิบัติธรรมเดินสู่การสั่งสอนธรรมะเราทำแบบนี้มาตลอด โดยที่อาจารย์เนี่ยไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำไปว่าตัวเองจะหนีหนี้ ตัวเองพยายามขวนขวายในการที่จะหาเงินหาทองกระสอบกระแสได้บ้างไม่ได้บ้างช่วงแรกก็พยายามทำแต่ก็ทำไม่ได้เงินไม่ได้กำไรอะไรเยอะแยะถัวไปอะไรไปก็หมด ก็พยายามเราก็พยายามหาเงินตัวเนี้ยในการที่จะใช้หนี้ใช้สินด้วยการเอาเงินเนี่ยเข้าไปในกรมพิทักษ์ทรัพย์จปทพยายามจ่ายเข้าไป เข้าไปบอกเขาว่าเราทำอะไรบ้างเมื่อเรามีรายได้เมื่อเรามีรายได้จริงจังเราก็แจ้งแก่เขาไป ก็แค่นั้น โดยปกติเขาไม่ใช้กันหรอก เวลาล้มละลายมึงไปถามใครได้เลยไม่มีใครเขาใช้หรอกหนี้ล้มละลายอ่ะมันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่ใช้เพราะมันสามปีมันก็พ้นคดีแล้ว มึงไม่ต้องไปรอทนายที่ไหนมาแนะนำกูนี่แนะให้ กูจะบอกให้เพราะกูเป็นคนล้มไม่ต้องให้คนอื่นมาบอก กูศึกษาทุกอย่างมาหมดลูกศิษย์ลูกหากูช่วยกันศึกษามาหมด มันจะมีลูกศิษย์ที่ใกล้ตัวอาจารย์ทุกคนจะรับรู้กันหมด ว่าอาจารย์มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ทุกคนจะรู้ในไอ้คนใกล้ตัวเนี่ยรู้หมดไม่ใช่ว่าอาจารย์ปิดบัง แต่มันไม่จำเป็นต้องพูด มันเป็นเรื่องผลทางคดีที่มันยังมีผลอยู่มันไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาพูด อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสาธารณะของมันอยู่แล้วเพราะมันประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษา และความเป็นจริงสามปีพ้นซึ่งเดือนมิถุนาถ้าอาจารย์เฉยๆไม่สนใจใครทำตามเหตุตามปัจจัยต่อไป อาจารย์พ้นได้สบายๆ เพราะอะไรเพราะเดือนมิถุนาวันที่ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ก็พ้นสามารถยื่นขอพ้นได้แล้ว โดยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้อยู่เฉยๆไปก็หมดได้สบายมาก แล้วทำไมคนล้มละลายถึงจะสอนธรรมะไม่ได้ อาจารย์ถามว่า ใครจะเป็นสักขีพยานหรือจะสอนเรื่องหนี้สินได้ดีที่สุดมากไปกว่าอาจารย์ อาจารย์ถามแค่นี้เลย เพราะอาจารย์เคยทั้งล้มละลายเป็นหนี้เป็นสินแล้วเป็นคนที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วใช้หนี้สินคืนด้วย แต่ถ้าอาจารย์ล้มละลายแล้วอาจารย์ไม่คิดจะใช้หนี้สินใคร พยายามจะหนีหนี้สินนั้นเอออันนี้สิไม่มีหน้าไปสอนแก่ใคร แต่ทำไมอาจารย์จึงยังไม่เปิดเผยเรื่องนี้เพราะอาจารย์ยังทำไม่บริสุทธิ์ ยังทำไม่จบ จึงยังไม่พูดเพราะจะพูดต้องทำได้แล้วจึงพูด ทำสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจึงพูดจึงสอนได้ อาจารย์จึงยังไม่สอนเรื่องนี้ รออีกไม่กี่วันนี้อาจารย์ก็เคลียร์จบหมดแล้ว วันนี้ประกาศไว้ตรงนี้เลยอีกไม่กี่วันก็เคลียร์จบหมดแล้ว แม้กูจะเป็นบุคคลล้มละลายแต่กูเป็นคนล้มละลายที่กูไม่ได้หนีหนี้สินกูใช้หนี้สินและกูจะใช้ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่ต่อรองธนาคารแม้แต่บาทเดียว คนที่จะแพ้ภัยตัวเองคือคนที่เปิดเผยหรือประจานตัวกูและวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่รู้ความจริง วิพากษ์วิจารณ์มันเข้าใจคำวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่รู้ความจริงเพราะมันไม่รู้ว่ากูเนี่ยใช้หนี้ มันเข้าใจว่ากูจะหนีหนี้โดยการล้มบนฟูก เพราะกูเห็นหลายคนพูดว่ากูเนี่ยจะหนีหนี้ด้วยการรอวันรอวันปลดล้มละลาย แล้วรอล้มบนฟูกไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายใครเพราะกฎหมายกำหนดไว้ครบสามปีกูสามารถพ้นหนี้ได้เลยโดยไม่ต้องใช้หนี้แม้แต่บาทเดียวเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ใช่กูไม่รู้นะกูรู้หมดทุกอย่างแต่กูเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นเพราะอะไรมันไม่ชอบโดยธรรมกูจะบอกให้นะหลายคนต่อหลายคนมากพยายามจะบริจาคเงินให้กูเพื่อปิดหนี้ ติดต่อมาหากูอาจารย์เป็นหนี้เท่าไหร่ขอใช้หนี้ได้ไหม กี่แสนกี่ล้านว่ามาพูดมาเลย จะขอใช้ให้ ล่าสุดก็มีลูกศิษย์กูมาพูดลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆ กูบอกว่ากูรับเงินจำนวนนี้ไม่ได้กูต้องเป็นคนหาเงินเลี้ยงชีพด้วยตัวกูเองหนี้สินนี้เป็นหนี้สินกูไม่ใช่หนี้สินมึง หนี้สินนี้เป็นสิ่งที่กูก่อเป็นความเลวความชั่วที่กูเคยทำมา เป็นความไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่ายเงินทองเป็นความโลภของตัวเองเป็นความไม่รู้จักพอไม่รู้จักประมาณในการใช้เงินไม่รู้จักบริหารจัดการเงินตัวเองให้ดีในอดีต กูไม่สามารถเอาเงินใครหรือเอาเงินบริจาคใครมาใช้หนี้สินตรงนี้ได้กูต้องหาด้วยตัวเองเพราะกูทำกูต้องแก้ด้วยตัวกูเอง กูเลยหาเลี้ยงชีพ แล้วเอาเงินจากการหาเลี้ยงชีพด้วยความสัตย์สุจริตนี้ไปคืนเขา ไม่ใช่ว่ากูจะเอาเงินบริจาคใครมาใช้หนี้ไม่ได้นะกูจะทำกูก็ทำได้แต่กูเลือกที่จะไม่ทำเพราะอะไรมันไม่ชอบโดยธรรม ถ้ามึงอยู่ในกลุ่มที่กูคุยประชุมกันในกลุ่มทีมงานที่แก้ไขมึงจะอึ้งกูจะบอกให้ ทีมงานกูฟังเนี่ยทุกคนอึ้งหมด ไม่คิดว่ากูจะตัดสินใจแบบนี้ไม่ยอมต่อรองแม้แต่บาทเดียว ไม่ยอมลดหนี้แม้แต่บาทเดียวขอลดหนี้ขออะไรไม่ยอม คนพยายามจะหาช่องทางในการหลบเลี่ยงให้พยายามหาช่องทางในการให้จ่ายเงินน้อยที่สุดเพราะเขาเสียดายเงินแทนกูบอกไม่ต้อง เขาเรียกเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น มันจะเป็นความบริสุทธิ์ยุติธรรม ให้เขาไปให้หมดไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไรไม่ต้อง เสียยากเสียจ่ายให้หมด คืนให้หมดนั่นแหละคือความซื่อตรงต่อธรรมกูถึงบอกว่าต่อหน้าพวกมึงกูเป็นยังไงลับหลังกูก็เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะละเอียดละออแบบไหนหน้ายังไงหลังอย่างนั้นกูบอกว่าใช่คือใช่กูบอกว่ากูทำกูทำกูบอกกูไม่ทำคือไม่ทำ ไม่มีมาทำอะไรหลบหลบซ่อนซ่อนปิดบังซ่อนเลนซ่อนเงื่อนไม่มี มึงฟังกู